มาณ 7 โมงเช้า จะขอเรียนเชิญฆราวาสญาติโยมมาแล้วก็นั่งต่อแถวเลยเนาะ ก็ใกล้เวลาแล้วก็ให้นั่งต่อแถว เพื่อด้วยความสวยงามฝั่งทางนู้นก็ยังว่างอยู่ ตรงหัวโค้งตรงหัวโค้งเนี่ย ก็ยังว่างอยู่เห็นรถ2 คันจอดอยู่ไหม รถมิซูบิชิปาเจโร่กับรถอีซูซุ จอดอยู่ตรงกลางนั่นแหละแถวตรงนั้นยังไม่ได้เต็มให้นั่งต่อกันไปทั้งนั้นนะ ให้นั่งต่อเรียนเชิญกันก็รอบศาลานั่นนะเพื่อฆราวาสญาติโยมของเราผู้ที่มา เพื่อจะมาเยอะ ถ้ามาเยอะก็ ให้รอบศาลาอย่าให้ขาดอย่าให้ขาด ให้ต่อกันเป็นแถวงามๆให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา นี่ท่านมีความเมตตาเรามาก แม้แต่ฆราวาสญาติโยมยังมาไม่เยอะท่านก็ได้ลงมาที่ศาลาเราก่อนแล้ว ท่านก็ มีความเมตตาและท่านจะได้ออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมเราวันนี้เป็นวันที่พิเศษเป็นงานมุทิตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา วันนี้เป็นวันที่พิเศษฉะนั้นเราตั้ง